รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกระทิงแดง ยู Project
วัตสัน
สวัสดีครับพบกับริตี้ซันแซ่บ
สวัสดีค่ะ แซ่บ
จ้า ในรายการ
บ้าบ้าง
โอ้ยจังหวะไม่ดีเลยอะ
นี่เราเปลี่ยนบรรยากาศเราพามาที่เย็นๆบ้าง
ที่ไหนมาที่ไหนอยู่ที่ไหน
ใช่ มาหลบร้อนหลบร้อนหน่อยอยู่นี้ที่เกตเวย์เอกมัย
เดี๋ยวนี้
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ Snow Town Gateway เอกมั
ใช่
เย
ย
้
ใช่
เอาหิมะญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่
ทุกคนหยุด พอมีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจทุกคนจะต้องโอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยปั้นมาทำไม
อะไร
มันเย็นเกินไป เย็นแบบนี้ต้องเข้าช่วงนี้เลย
เรื่องช่วง
ช่วงไหน
อ้นพ่นไฟ
ยังมีอยู่อีกเหรอช่วงเนี้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้
อย่า
ทุกคนตั้งใจฟัง
ปีหนึ่งมา
โอ้นจะพูดแล้ว พวกเราไปวิ่งทางนู้นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้
ไป
อันนี้ก็แต่ไม่เป็นไรอ้นพ่นไฟตั้งใจมากวันนี้เพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์ในครัวเกี่ยว
ตั้งใจฟังไง
อืม
กับครัวอ้นสี
เออเหมาะ
เป็น อุปกรณ์ในครัวที่เป็นแบบแปลกๆ
ครับผม เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เย้เก่งมากครับ
อย่ารบกวนการทำงานของคุณอ้นค่ะ
อย่างแรกอุปกรณ์ในครัวอย่างแรกที่เป็นแบบเพื่อให้ความสะดวกสบายแล้วก็แปลกๆด้วย
อุปกรณ์ในครัว
อืม
นี่
อะไรอ่ะ
อะไร ที่หั่นอะโวคาโด
อ่านเออขอบคุณมากเสร็จ
โอ้โห ที่หั่นอะโวคาโดหั่นยังไง
อ่า
ฮะ
กดลงไปเลยไง
กดหั่นลงไปอย่างนี้เหรอ
กดลงไปแล้วมันก็จะ
กดแล้วมันจะเป็นชิ้นเป็นลูกเต๋าเต๋าเต๋าขึ้นมาอย่างนี้
เป็นเต๋าเลยอ๋อ
จะได้ไม่ยากไม่ต้องคว้านอะไรยากๆไง
ตามร่อง เออ
ต่อไป squeeze สตรอเบอรี่
โอ้ย squeeze ด้วย
เครื่องควานสตรอเบอรี่
อ๋อเหรอจังเลยน่ารักอ่ะ
เครื่องคว้านสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มันต้องคว้านเหรอ
ควานบางทีเขาก็ใส่วิปครีมใส่ช็อกโกแลตใส่อะไรอย่างนี้ลงไปไง
ไหนของ
อะไรต่อ
ต่อไป
อึนโซมีอะไรต่ออึนโซ
โอ้ยมือเย็นมาก
อึนโซเฮ้
อึนโซ อึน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 อยากรู้
อุ้ยอ๋อที่ปล่อยสปาเกตตี้เหรอครับเป็น
ที่ปล่อย อุปกรณ์ต่างๆว่าจะใส่
ทำไมทำไม
อ๋อใส่ของแห้ง
ทำไมดูกึกกึกกากาก
มี
หนาว
อะ
หิมะ
หิมะแม่เปลี่ยนเรื่อง
นี่ไงนี่ไง
ไม่ได้ใส่ข้าวใส่ถั่วใส่อะไร
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยนี่เจ๋งอันนี้เจ๋งมาก
ก็ได้
อะไร
อันนี้
อุ้ย
นี่
เฮ้ย
ที่เก็บมีด
อ๋อเหรอ
แต่เป็นดีไซน์เก๋ๆต่อไป
มันร่วงเต็มแล้ว
อะไรอีก
ที่ปอก potato
โปเตโต้
มันฝรั่ง
potato ที่ปอกเปลือกมันฝ้รั่ง
โอ ยเท่
เอออุ้ยดีอันนี้ดี
ปอกเปลือกปอกเปลือก
อ๋อแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้
อ๋อหมุนไปอย่างนี้หมุนไปอย่างนี้นี่
ดีเหมือนกันนะ
อันสุดท้ายเก๋มากเหมาะมากเลยอากาศหนาวๆอย่างนี้นะต้องมีกาน้ำแบบนี้นี่
โอ้โห
ฉันคือกาต้มน้ำน้อยอ้วนมอตา
อ่าต้า
กดทีเดียวห้าอันเลย
เฮ้ยนี่ดีเนาะ
เออ
ห้าหัว
ใช่
เวลาแบบแขกมาเนี่ยก็กดทีเดียวกินพร้อมกันเพราะว่าแขกบางคนรอการชงกาแฟยาก
จริง
รินอย่างนี้รินอย่างนี้เลย
ใช่เป็นไง
เออ
แล้ว
อ้นพ่นไฟวันนี้เป็นไง
ดีงาม
ก็โอเคอ่ะก็โอเค
อ่ะเต็มสิบให้สามก็แล้วกัน
เดี๋ยว
ฉันเป็นคนให้คะแนนคนยาก
เออ
นี่
อ่ะ
พวกเราจะยืนกันอยู่แค่สี่คนเหงาๆเนี่ยเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอางี้เนี่ยเบื่อแล้วแก่ๆเนี่ยเดี๋ยวไปหาสาวๆมา
ไอ้แกอีนี่
สัมภาษณ์
บ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมมา
ไปถือกลวย
อีนี่
เดี๋ยวผมมาโอ้ยหยุดตรงนี้เหนื่อยเลยเชิญแล้วครับ
แขกรับเชิญมาหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสไลเดอร์สไลด์
ตรงนี้เลย
และ
เอ๊ะ
ทางมันทางหนีเรา
นี่คือแขกรับเชิญของเราวันนี้ น้องอุ้มลักขณา
ไม่มีอะไร
เย้
เย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี้ค่ะค่ะ
อุ้ม อุ้มเคยมาที่นี่ไหมจ๊ะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ครั้งนี้ครั้งแรกข่าว
ครั้งแรก
พออุ้มวิ่งมานี่เห็นบางอย่างเลยอะ
ทำไมฮะ
อะไร
เห็นไฟนี่
ไม่ได้ที่คอ
เน่
เออมันเพิ่งขึ้น
ทาง
เออยัง
ใช่ไหม
ตา
ไงอะ
เน
มัน่เพิ่งขึ้นเหรอ
มันขึ้นเพราะว่าอยากให้มันขึ้น
ฮะ
เหรอ
ทำไมอยากให้มีอ่ะ
เออทำไมอะ
เมื่อก่อนเขียนค่ะแต่ว่าตอนหลังๆมาเลิกเขียนแล้วไปสักเลย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงดิ
สัก
นี่จะไป
ทำไมอะ
ไฝ
สักเหรอฮะ
จริงค่ะใช่
แสดงว่ามันเป็นจุดที่เฮงเหรอตรงนี้หรือยังไงครับ
ไม่รู้สิมันเป็นความรู้สึกว่าเป็นความชอบเริ่มจากความชอบก่อนว่า
ไม่ได้ดู
เออ
เออไม่ได้ดูหมอไม่ได้ชอบผู้หญิงที่มีไฝใต้ตา
หมอดูเหมออะไร
อืม
อ่ารู้สึกว่าเป็นเซ็กซี่ดีเราก็เลยต้องเริ่มจากการแต้มก่อนค่ะ
เซ็กซี่
ครับ
แต้มไปแต้มมาก็มันก็กลายเป็นแบบตัวเองไปแล้วอะทุกคนแบบก็ชอบทัก
เออ
ภาพจำก็ต้องมีตรงนี้นะ
จะทักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออบางวันไม่ได้แต้มนะก็จะมีคนถามว่าทำไมแบบไฝหาย
อ๋อเขาไปสักเลยเหรอ
หายไปไหนอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย เออ
เกี่ยวกับดวงอะไรด้วยป่ะ
บางวันฝ่ายไปอยู่อีกข้างหนึ่ง
มันเป็น character เรา
ความ
อุ้มว่าอุ้ม
ไปแล้ว
ชอบ
ว่ามันรู้สึกแบบ
มั่นใจนะ
มันความมั่นใจมากกว่า
พอเราไปสักแล้วชีวิตดีขึ้นหรือว่าเกี่ยวกับดวงกับดวงอะไรป่ะโง่เฮงอะไรป่ะ
น่าจะเป็นโง่เฮงของตัวเองมากกว่าค่ะมันเป็นความเชื่อของตัวเองอะว่าทำมาแล้วมันจะรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ นี่ได้ข่าวว่ากำลังจะมีละครกับช่องสามด้วย
สักฝี
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรครับ
มีเรื่องสะใภ้เจ้าค่ะ
อ๋อ
โอ้ยน้องอุ้มแสดงเป็นอะไร
น้องอุ้มแสดงเป็นตัวร้ายค่ะ
อืม
อุ้ย
ไม่เคยได้เป็นคนดีเลยอะ
เออทำไมอ่ะ
ก็อยู่เฉยหน้าดุเหมือนกันไงหรือเปล่าเป็นเพราะหน้าดุป่ะ
ใช่ไหมเออเป็นคนหน้าดุอะค่ะ
เรื่องนี้ร้ายแบบร้ายตลกหรือว่าร้ายบ้าคลั่งหรือว่าร้ายกรีซ
ร้ายแบบสารแหน่อะ
นี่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 เลยนี่
อ๋อ
ไม่ได้ว่า
เฮ้ยไร้สารแหน่สีสีสี
นี่ด้วย
ไม่
สีสี
เขาไม่ได้ว่าเราเขาไม่ได้ว่าเรา
สารแหน่ทุกเรื่อง
เออ
ไหนยังไงไร้สารแหน่ไหนลองแสดงให้ดูซิเป็น
นี่
เออ
ส่วนหนึ่งในละคร
แม่จะรวยสวยกลางอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จะรวยสวยกลาง
แม่จะรวยเดี๋ยวนี้
แม่จะรวย
หรอ
แม่จะรวยสวยกลางชื่อจะรวยก็
ยุคนั้นจะมีคนจะรวย
เออ
ไม่ได้ไม่รวยสักที
อ๋อแม่จะรวยสวย
จะรวยจะ
จะ
กลาง
แม่จะ
รวย
รวยไง
รวยสวยกลางเลย
นอกจากนี้เขายังชอบแบบอยากจะเป็นพิธีกรด้วยนะเคยลองงานเคยลองงานพิธีกรแล้วใช่ไหมหรือว่า
โอ้ยไม่ดีหรอมั้งไม่ดีมั้ง
ไม่ต้องลองยากไม่ทำอย่าไปทำเลย
ยังไง
ทำไมกลัวแย่งงานพี่เหรอ
สวยด้วย สวยด้วยตรงด้วย
เออ
ยากจะตายไปทำอย่างอื่นเลยลองขายขนมกล้วยขนมตาลดีกว่า พิธีกรมันยากในสายงานนี้
ดูแนะนำมา
นี่ก็ให้
อ่ะอุ้ม
แนะนำ
วันนี้ให้เขาเป็น เอ็ม ซี Snow Town ไปก่อนแล้วกัน
อ่ะก็ได้ก็ได้ลองอ่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นพิธีกร
อยากลองแบบสายอาชีพอื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเองก็ทำมาแต่แบบการแสดงอะไรเงี้ยใช่ไหม
อ่า รับเป็นบทเออเป็นตัวละคร
เออ
อ่ะไหนลอง
อื่นๆ
อยากเป็นน้องอีนี่อ่ะ
สมมติ อ่ะไปนี่ สมมติไม่อยู่อ้นไม่อยู่ตรงนี้ไหนดูซิส่วนผสมมันจะเป็นยัง
เออเออ
ไม่ต้องสมมุติก็ได้
ไง
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่ามันแล้วถ้าเกิดมันดีทำยังไงอ่ะ
เอาจริงเลยเปล่า เอา เอาเดินกลับมาแล้วไม่ชัวร์
ไหนทำซิอาทำอ่ะ
เออเออ
เหมือนเข้ารายการใหม่พบกับวาไรตี้โซนโซนแซบแสบเราแสบเออ
อ่ะ ซน ต้องมีท่าด้วยนะ
เออแสบนะ
เออคิดท่าเองคิดท่าเอง
ซนอย่างนี้หรืออะไร
อ่ะนะเดี๋ยวกลับมาพบกับวาไรตี้
ซน
แซบ
แสบจ้า
ในรายการปากว่ามือถึง
ปากว่ามือถึงเอากลัวกลัวกลัว
เกินเกินเกิน
กลัวกลัว
นั่งกับเมื่อชิงแขน
เกิน
อะไรอ่ะ
อ๋อปากว่ามือถึง
ใช
อ่
เ
่
ไงอ๋
าโอ้
ออ
อ
สดใสขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออจริงเนาะสวยด้วยอ่ะ
อืมก็ลงตัวนะ
คุณคะ ไม่พอใจอะไรคะ
ผมยอมรับเลยว่าอุ้มก็ถือว่าเป็นคนนี้ที่ผมรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเซ็กซี่
เธอมองอะไร
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ๋อถ้ามองในสายตาผู้ชายอะนะเซ็กซี่ถ้าอุ้มไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้โบจะมองอะไร
ในสายตาผมในสายตาผมเองนี่ไงยังยอมรับ เนี่ยพอมองตรงนี้แล้วจบเลยทุกอย่างอะว่า
เหมือนรากไม้เหรอเหมือนรากไม้เหรอ
ตอนนี้ไม่มีเหรอได้ของว่ามีไม่ใช่หรือ
โสดแล้วพี่
สดแล้วเหรอโธ่
สนับสนุนโดย
คิดจะพักคิดถึงคิทแคท แบรนด์รังนกแท้
กลับมา
เอ้ย
นี่วันนี้เราเห็นอุ้มมาแบบแต่งตัวเต็มปกติเนี่ยเวลา search หา Google อุ้มลักขณา
อ่า
ครับ
ปุ๊บ ไม่เคยเห็นบอกว่าแต่งตัวเต็มแบบนี้เลย
ใช่
ทูพีซ
จริง
พาดพาดกับคนอีกแล้วก็แควแควแคว
เอออ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้แบบเซ็กซี่เซ็กซี่
อิจฉาอิจฉาอิจฉาน้อง
ไม่คือใฝ่ฝันว่าอยากมีวันหนึ่ง
มาก
search ว่าอ้นศรีพันธ์แล้วก็
อ่า
ระแนระแนอย่างเงี้ยระแน
นั่นคือนอนหงายท้อง
เขาเรียกว่า
เมื่อยนะ
เกย
เอกนะ
เมื่อยเมื่อยนะมันเมื่อยนะอย่างเงี้ย
ตื้นเกยตื้น
เราเซ็กซี่ไหมหรือผลงานของเราเน้นไปทางเซ็กซี่
ตัวจริงไม่เซ็กซี่เลยค่ะตัวจริงก็แต่งตัวเต็มแบบนี้แหละก็ปิด
อืม
อ๋อ
มิดชิดไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่เรื่องหุ่นมั้งคะว่าหุ่นอุ้มมันแบบว่ามันดูไม่ไม่ไม่เรียบร้อยอะด้วยหุ่นมันแบบมี shape อะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าตาเราก็ไม่ใช่คนแบบหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ย
มันเซ็กซี่มีเออเอลเอ ล
ต้องถามโบเพราะผู้ชายคนเดียวในรายการของเรา
ค่ะ คิดว่ายังไง
เมื่อกี้บอกแล้วว่าอุ้ม
ผู้ชายคนหนึ่งในรายการ
รู้สึกว่ามองอุ้มเป็นคนตาถ้ามองตาจะตาเซ็กซี่
ยังไม่ได้ถามเลย
มอง อ๋อ
โอ้
เธอมองตาเหรอ
เขาก็จะบอกว่าเซ็กซี่ตรงไหน
เออคิดเองใช่ไหมตลอดเลย
เธอมองตาเหรอ
ไม่เพราะผมยอมรับเลยว่าอุ้มก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเซ็กซี่
เธอมองอะไร
โอ้
อ๋อถ้ามองในสายตาผู้ชาย
ขอบคุณค่ะ
ในสายตาผมในสายตาผมเองนี่ไงยังยอมรับ
อะนะเซ็กซี่ถ้าอุ้มไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้โบจะมองอะไร
เนี่ยพอมองตรงนี้แล้วจบเลยทุกอย่างอะ
รากไม้เหรอเหมือนรากไม้เหรอ
เหมือนรากไม้
โอ้ยโบ
รักมา
แห้งๆ
โบอย่าด่าพี่สิ
ไม่ถามไม่ด่าแล้ว
แต่ผัวพี่ก็รักพี่นะ
ยินดียินดีกับพี่โอ๊ต
เออแล้วตรงนี้ดูสิ
ทุกคนมีทางของตัวเอง
ไม่แล้ว
สวย
ครับผมมี
ตัว
ค่ะ
เว
ตัวตนอุ้มจริงๆเป็นคนแบบไหน
เอออุ้มพูดสิ
เป็นแบบบ้าๆบอๆเสียงดังโก๊ะๆ
โก้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
เสียงดังด้วยนะเสียงดัง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงดัง
ดังแล้วดังแล้ว
ทำไมไม่ได้ยินเสียงตัวเองเหรอ
หูหนวกเนี่ย
อุ้มเข้าวงการมาได้ยังไงมาจากการประกวดเหรอ
จากการประกวดค่ะคุณพ่อจับยัดเยียดให้ประกวดค่ะ
คุณพ่อ
คุณพ่อ
ปกติจะเป็นคุณแม่นะ
คุณพ่ออยากเป็นดารา
เออยังไงยังไงเวทีอะไรก่อน
อืมดันดารา
เวที Supermodel of Thailand ค่ะตอนนั้นได้ที่หนึ่งเลยค่ะคุณพ่อบอกว่าเวทีนี้มันเป็นเวทีเดียวกับพี่ยุ้ยรจนาเพชรกันหา
อืม
อ่าอ่า
ค่ะ ใช่แล้วก็บทอุ้มเป็นตอนปีสองพันมั้งมหกอะไรเงี้ยตัวก็ดำๆ
อืม
หูไปเร็วเหมือนกันนะ
เขียวๆ
เขียวด้วย
ใช่เขียวเขียว
จะเน่าแล้วนะตอนนั้นที่ประกวดนะ
มาก มาก
เออ
เพราะอะไรอ่ะเพราะผิวเราคล้ำหรือว่าไง
อย่าเรียกว่าค้ำค่ะเรียกว่าดำมากอ่ะดำแบบดำมากแล้วก็แบบฟันเหยินๆสมัยก่อนไม่จัดฟันใช่ไหมคะก็แบบฟันเยอะมากเยอะกว่าพี่อีก
อ่า
เอาอีกแล้ว
นี่นี่จัดนี่จัดแล้วนะ
ไม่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  แล้วไง
ฟันเยอะ
แล้วคิดว่าเราได้จากเวทีนั้นเพราะอะไร
เพราะว่ากรรมการเป็นฝรั่ง
เพราะอะไร
เออเขาเขาชอบลุคแบบ exotic ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่เขาบอกว่าเราแบบมีความเป็นไทยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็แบบสมัยก่อนอุ้มจะแบบ คือหน้าก็แบบนะนะคะอย่างนั้นนะแล้วก็ได้เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้ตอนเขาประกาศ
อืมอืม
เออ
เรียกชื่อสามรอบไม่ได้ยิน
อืม
เขาพูดอะไรแต่ประกาศ
มิส ลักขณาวัฒนวงศ์สิริแต่พูดแบบสำเนียงแบบภาษา
อืม
อ๋อเหรอ
อังกฤษ
ประกาศสามรอบ
ประกาศสามรอบก็ไม่ได้ออกไปแล้วพ่อก็เรียกอุ้มอุ้ม
อ้าว
อุ้มได้อย่างเงี้ยตึงตะโกนขึ้นมาแล้วแบบฮะฮะฮะจริงเหรอได้อะไรเงี้ย
ตะโกนมาให้เหรอ
ตอนนั้นตอนนั้นคือหุ่นเราเซ็กซี่อยู่แล้วหรือว่าหุ่นเราเป๊ะเป๊ะ
อุ้ยมหกเองค่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่แต่เธอก็เป็นคนตัวสูงนะ
แต่ว่าสูงแล้วก็ก็ก็มีเชฟแหละแบบแต่ว่ายังเด็กอะเด็กมากคนที่
อืม
แล้วพ่อ
ประกวดเขาสูงกว่าอุ้มทุกคนเลย
แล้วพ่อกรี๊ดเลยมาพออุ้มนะว้ายลูกฉันได้แล้ว
กรี๊ด ใช่
ได้สานฝันให้พ่อ
พ่อกรี๊ดเนาะ
พ่อดีใจพ่อดีใจมากค่ะ
เห็นไหม เพราะเป็นเวทีที่พ่อส่งอ่ะ
ใช่แล้วก็ไปประกวด Supermodel of the World ที่อเมริกาต่อ
อ่ะก็แบบ
อ่าแล้วก็พอกลับมาก็เริ่มแบบทำงานในวงการอะไรเงี้ย
แล้วนี่คือพี่สาวนิวเคลียร์
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนเรากับนิวเคลียร์ใครโซนกัน
ใช่
นิวแสบกว่าค่ะ
จริงเหรอ
นิวจะเป็นเด็กแสบเอาแต่ใจตัวเองอุ้มจะเป็นเด็กค่อนข้างแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลน้อง
ดูแลน้องเลี้ยงน้องตลอดตั้งแต่เล็กก็ต้องแบบอยู่กับน้องตลอดเวลาแล้วก็ต้องแม่แม่จะบอกว่าให้กลับมาจากโรงเรียนก็ต้องเลี้ยงน้องเลี้ยงนิวตั้งแต่เกิดอะค่ะ
อืม อืม ทำไมอุ้มถึงโดนโดนคุณพ่อคุณแม่ตีเรื่องเกี่ยวกับนิวเคลียร์บ่อยๆคือเรื่องอะไรอ่ะ
ก็มันมันร้องไห้ตลอดเวลานึกออกปะ
แสบ เอาเหรอนิวร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วแล้วแม่บอกว่าถ้าเกิดว่าน้องร้องพี่ต้องโดนตีน้องเจ็บพี่ก็ต้องโดนเพราะว่าถือว่าเป็นพี่ดูแลน้องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยบางที
เออ อุ้ยตาย
ทำไมเด็ก
อ๋อ
เดินเดินอยู่นางก็แบบล้มบ้างอะไรบ้างเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ย
เราก็โดน
เราก็โดนว่าแบบดูแลน้องยังไง
โอ้ทำไม แม่เอาหลักการอะไรมาพี่ก็โดนบ้านพี่อ่ะถ้าอี
โดนปะ
โดนอะไร
มีไหมมีไหม
ถ้าอีดีเจล้ม
ไออาร์ตนะคุณนะ
เราก็โดนก็บางทีมันล้มเองเพราะวะ
เออ
เอาโดนเหมือนกันนะฮะ
มันล้มเอง
ดีเจหมากัด
เออ
ก็พี่ก็โดน
ก็โดนตี
ฉันจับหมามากัดมันไหมล่ะ
ใช่
ทำไมไม่ดูน้อง
บางทีเออทำไมไม่ดูน้องดูดิ
เออ
ไม่อุ้มมีพี่น้องกี่คน
ด้วยนะ
สามคนค่ะอุ้มพี่คนโต
แล้วก็มี
แล้วก็นิว
ฝากฝากผีฝากไข้กับเขาดีกว่า
แล้วก็นิว
คนกลาง
เขามีน้องชายด้วย
มีน้องชายคนเล็ก
เออ
น้องชายคน
อ่า
ตรงนี้แหละไฮไลท์
เล็กชื่ออะไร
จูเนียร์ค่ะ
ไม่เคยเห็นเลย
อ๋อ
แล้วตาเป็นไงมอสซี
มี picture หรือเปล่า picture
มี
ไหนไปดูสิเจ๊
รูปอ่ะ
น้องเหรอน้องก็แบบตี๋ๆอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ไหวแล้วสองคนนี้
พอมีผู้ชายปั๊บเปลี่ยน
น้อง
ไม่หรอก
ประเด็นเลย
เออไม่เคย
ไม่ใช่สเปคพี่สองคน
น้องชายอายุสิบหกเองเหรอ
สิบหกเองค่ะ
อุ้ยทำไมตัวสูงขนาดนี้
อันนี้จะตอบ
สูงร้อยแปดสิบหกสูงเหมือนคุณพ่อ
แล้วแล้วทำไมมันอายุห่างกันขนาดนี้
อะเอาไงครับ
คุณแม่บอกว่าไม่ได้เคยตั้งใจที่จะมีลูกเลยสักคน
สเปค อ่า
อ้าว
อ้าว
แต่มาสามเลยนะ
คือเหมือนแบบว่าหลุดหมดทั้งสามคนนะคะคุมนะแต่ว่าหลงยาคุมมาทั้งสามคนก็เลยห่างกันคนละเจ็ดปี
เอาแต่มา นางอยากจะมาเกิด
แล้วเขาบอกที่บ้านนี่ห่วงน้องชายมากนี่คืออะไร ทุกคนห่วงหรือว่า
ห่วง
เพราะคนเล็กไง
ทุกคนห่วงหมดแล้วก็คนเล็กด้วยแล้วเราก็กลัวผู้หญิงจะมาหลอกเพราะน้องเราจะแบบว่า nerd nerd หน่อยนึกออกปะ
โอ
ก็ให้ผู้ชายไปยกให้ผู้ชาย
้
อืม
เราก็จะกันซี
ไปไม่มีผู้หญิงหรอก
เออ
ชะนี
แล้วกันสิ
ยกให้ตุ๊ด ยกให้ตุ๊ดไปตุ๊ดไม่หลอก
ไม่ได้ไม่ได้
อุ้มคิดไหมว่าวันหนึ่งอ่ะ นิวจะมาถึงจุดนี้
คิดนะเพราะเขาจะเป็นเด็กแบบแอนแดแอนแดตั้งแต่เด็กอะ
แล้วนิวทำธุรกิจนะ
อ๋อเหรอ
ชอบแสดง
นิวโอ้
ร่ำรวยนิเวศ
ทำ
ร่ำรวย
มาก
ธุรกิจใช่ค่ะ
เราเราเราไปแจมเขาบ้างมาแจมธุรกิจไหมว่าเออ
ทำด้วยกันค่ะ
อ๋อทำด้วย
เป็นอ่
โอ้ยเป็น
กัน
า
เป็นหมู่บ้านร่ำรวยนิเวศตอนนี้เนี่ย
นางเก่งเนอะเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะคุยแบบเก่ง
ใช่ ทำก็ทำก็จริงๆมันก็เริ่มมาจากว่าตอนแรกก็อุ้มจะทำค่ะแต่ตอนนั้นอุ้มติดเรื่องพรีเซนเตอร์อยู่อะไรเงี้ยก็เลยคุยกันกับน้องสาวน้องนิวเลยแหละแล้วก็เลย
เออ
อืม
ทำกันซึ่งมันมันก็เป็นของบริษัทของที่บ้านอะไรเงี้ย
Thank you
อ่ะเดี๋ยวเราพักให้อุ้มได้ดื่มน้ำจิบน้ำเบาๆ
Yeah.
โอเค
พร้อมกับคิดจะพักคิดถึงคิดแคทมอบให้อุ้มด้วย
คิดจะพัก
คิดถึงคิดแคทครับผม
เออ
เอ้ยไม่รู้ก็บอกไม่รู้สิทำไมต้องทำเป็นรู้ด้วยถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจในภาษาอังกฤษหรือว่าไม่รู้ให้บอกว่า I don't know ฉันไม่รู้นะครับ I have no idea ไม่รู้จริงๆหรือว่า I'm not sure ไม่แน่ใจอ่ะหรือว่าใช้คำเหล่านี้เพิ่มเข้าไปเช่น I think should หรือว่า maybe นะครับอย่างเช่นมีคนมาบอกเฟยว่าผมทรงนี้แย่มากเลย I think maybe I should have a new haircut อืมไม่แน่ใจอ่ะสงสัยจะต้องตัดผมทรงใหม่แล้วว่า
สนับสนุนโดย แฮปปี้ จาก ดีแทค เป๊ปซี่กับเล
เปิดเบรกที่สามมาแล้วก็มีอาหารน่ากินจากร้านสโนมาร์ทครับผม
เย้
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 ขอบคุณค่ะ
น่าทานทุกเมนูเลย
ขอบคุณที่ดูแลเราอย่างดี
ใช่
ใช่ถามอุ้มคุยต่อเลยเรื่องธุรกิจเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสามคนนี้ทำงานไม่ได้แล้วเหลือพี่คนเดียว
ครับ
เต็มปาก
ธุรกิจมันเริ่มจากอะไรจากบ้านของอุ้มเนี่ยน้องนิวเขาก็ทำเป็นจริงเป็นจังอุ้มก็ทำด้วยอย่างเงี้ย
ได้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 
ค่ะก็เริ่มมาจากเราก็อยากหาอะไรทำเพราะว่าอาชีพในวงการเนาะบางทีมันก็ต้องแบบ
เออ
ไม่แน่นอน
ไม่จีรัง
เออไม่แน่นอนเราก็ต้องแบบอยากทำธุรกิจเสริมอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มจากว่าเออจะทำอะไรดีแล้วตอนนั้นน่ะน้องนิวเขาก็อ้วนด้วยอะค่ะ
อืม
เริ่มจากน้องนิวอ้วน
ใช่ค่ะน้องนิวอ้วนใช้
ใช้จริง
เออหน้าท้องเริ่มแตกแล้ว
จริงกินจริงทดลองจริง
ไม่ได้ไม่ได้ท้องมากยังไม่
<laughs> ไม่ได้ท้อง
เออเอาแล้วแล้วก็ไปเจอตัวนี้เหรอ
ได้ท้อง
ใช่ค่ะ เจอแล้วก็ก็พูดคุยกับทางโรงงานเขาอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วเรา
คือเราเป็นลูกค้าก่อนใช่ไหม
ไม่ได้เป็นลูกค้าด้วยค่ะ เหมือนก็ก็คุยกับเขารู้จักกันอะไรเงี้ยกับทางโรงงานอะไรเงี้ย
อ้าว เออ
ก็ลองให้น้องนิวลองกินก่อนแล้วพอมันได้ผลปุ๊บได้ผลจริงๆแล้วก็เลยเริ่มขาย พอขายปุ๊บทีนี้มันก็บูมเลย
อ๋อน้อง
เพราะว่าของมันดีอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดว่าใครสนใจได้ตามเข้าไปดูได้ใน ไอ จีเนาะ
ในไอจีอุ้มค่ะ A U M M Y นะคะ อุ้มมี่ค่ะ
อุ้มหรือนิวเคลียร์ได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
ซึ่งตัวยตอนนี้เนี่ยที่ที่ขายอยู่มีมีสองตัว
มีสองตัวค่ะ
ก็คือของน้องนิวกับของอุ้ม
กับของอุ้มใช่
ก็คือช่วยกันทำทำในครอบครัว
ทำในครอบครัวเป็นบริษัทของเรา
เห็นบอกกระเด็นไปที่พี่จ้าแล้วด้วยพี่จ้าก็มีผลิตภัณฑ์ตัวเองป่ะ
ที่เป็นจ้าเขามี pop up ค่ะ
ป๊อป อัพ
pop up ก็จะเป็น
ป๊อปอัพ
ผลิตภัณฑ์ผู้ชายใช่
อ่าแต่ผู้ชาย pop up กินแล้ว
อืม
pop up เย
แล้วเขาฝากเอาไปให้ลุง้เอกินไม่กล้าสิ
กินสิมัน
ยังไม่ได้นอน
จะกินได้ยังไงกับป๊อปอัพลุงเอเขาก็ไม่ได้พังภาพอะไร
อ้า
โอ้ย
อ๋ออุ้ย
วโอ้โห
โอ้ย
ป๊อปอัพ
โอ้ย
ใหญ่
โอ้โห
ใหญ่อันนี้ไม่ใช่ pop up นี่ไม่ใช่ pop up
เรามาถามเรื่องผู้ชายบ้างดีกว่าของอุ้ม
โอเค
โอ้ย
โอ้ยอย่าถามน้ำตา
เออ
ที่
ไหลแป๊บนึง
ครอบครัวเฮียบเรื่องผู้ชายบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่โตเนี่ยห้ามมีแฟนใช่ไหม
ใช่คุณพ่อห่วงมากค่ะคุณพ่อจะแบบว่าไม่อยากให้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยสมัยเด็กๆนะก็
อืม
เอาแล้วนิวมีได้ไงนิวมีพี่เพชรได้ไง
ต้องแบบ อ้าวก็นิวมันแบบ
นิวมันแบบ <laughs> เมาน้องนิวมันแบบ
คืออะไรตอนนี้
นิวมันแบบ
อะไร
คือไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ไม่ค่อยฟัง
นิวเจอคนดี
นิวมันแสบ
อ่ะตั้งแต่ที่โตมาอุ้มกับนิวใครมีแฟนก่อนกัน
อ้าวอุ้มก็ต้องมีก่อนสิ
อ่าก็ไม่น่าเบื่อน้องมีหรอก
เฮ้ยไม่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 นิวมีก่อนเพราะว่านิวอ่ะมีตั้งแต่มัธยมแต่อุ้มมีมหาลัย
เห็นไหม นิวจะพรุดพลัดกว่าอุ้ม
อ๋อ
มาก
แล้วไม่โดนพ่อตีเหรอพ่อพ่อดุมามา
พ่อจับเข้าห้องห้องเย็น
เออคืออะไรห้องเย็นนี่
หุย โหดอ่ะ
เออห้องเย็นนี่คืออะไรอ่ะ
คือไงฮะ
ห้องเย็นคือห้องนอนแหละค่ะห้องนอนของพ่อ
อ๋อ
กับแม่แต่ว่าเขา
แล้วก็ แล้วก็
กดดันใช่ไหม
ก็จะแบบให้เรานั่งที่ที่
อย่าออกมา
เซโคใช่ไหม
ที่พื้นคุณพ่อแม่ก็นั่งอยู่บนเตียงเขาก็แบบแฟนคือใคร อ่ะนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมแบบนั้นทำไมแบบนี้คือจะแบบเราจะโดนเรียกเข้าห้องเย็น
อุ้ย
เขาห่วงอะเนาะ
คือจะไปเที่ยวไหนกับแฟนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้สมัยก่อนต้องแบบพ่อต้องรับส่งตลอดเวลาอยากไป
เหรอ เอาแฟนมาบ้านได้ไหม
แฟนมาได้ต้องให้เห็นในสายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าจะ
อ๋อ เป็นลูกผู้หญิงไง
อ๋อแต่จะ
ใช่ถ้าจะไปพ่อจะขับรถไปส่ง แล้วเดี๋ยวขากลับมาตรงเนี้ยกี่โมงใช่แล้วพ่อก็จะแบบลูกสาวฉันเกรด
พอก็จะ ไม่
เอ นะเงี้
สวย
ย
สวยนะ
แต่เวลาอุ้มมีแฟนอุ้มจะมุ้งมิ้งมากเลยใช่ไหม
เออ
มุ้งมิ้งค่ะ เป็นคนแบบขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงยังไง
แบบว่าแบบที่รักอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ที่รักเหรอ
มัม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 อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ไม่มีเหรอได้ข่าวว่ามีไม่ใช่หรือ
โสดแล้วพี่
โสดแล้วเหรอโธ
เพิ่งเดือน
เพิ่งโสดหรือ
่
เดียว
เธอเธอ
ว่าอะไร
เอง
ชอบผู้ชายแบบไหน
เมื่อก่อนจะชอบลุคแบบดูแบบ bad boy
เจอเจอเหรอ
อ๋อผู้ใหญ่ต้องผู้ใหญ่ไหม
ต้องเจอมาติด
ไม่ไม่ถึงขั้นเซอร์แต่ก็ไม่ถึงขั้นเนี้ยบอะค่ะเออ
bad boy คือไงคือมีเครา
เจนลงนิดนึง
เออชอบแบบมีเขาๆหน่อยอะไรอย่างงี้
แล้วก็มีรอยสักงี้ป่ะ
สักๆหน่อย
เออเอออะไรประมาณนั้นสักสักเจาะเจาะเขาๆอะไรอย่างเงี้ยเออหนวด
อ่า ผู้ชาย
อ๋อ
หนวด
ผู้ชายหน่อย
แต่ว่าต้องแบบตี๋ๆหน่อยนะคะ
อ๋อต้องเป็นตี
ขาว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 แต่
เอ อขาวๆ
มีไหม
มีเครา
ตี๋
วางแผนในอนาคตยังไงบ้างต่อไปธุรกิจการงาน
ๆก็ตอนนี้ก็กำลังจะทำธุรกิจอีกตัวหนึ่งกันอยู่ในครอบครัวเนี่ยแหละค่ะกำลังจะเปิดอีกตัวหนึ่งแล้วก็
เหรอครับ
นางเปิดอีกแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวทำชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่
รวยเลย
อ๋อช่วย
าชุด
ไม่แต่
น้ำ
ว่ายน้ำ
ว่าสังเกตคือชอบทำธุรกิจกับคนในครอบครัวไม่ไม่มีคนชวนไปหุ้นข้างนอกหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าหรือว่า
พ่อบอกว่า ทำกับใครมันก็เหมือนทำกับครอบครัวค่ะยังไงมันก็คือเงินในครอบครัว
ใช่ไหม
จริง
ถึงทะเลาะกันให้ตายก็คือครอบครัว
แล้วมันมันต้องมีทะเลาะกันดิ
แต่ถ้าเกิดกับคนโอ้ทะเลาะค่ะบางทีก็แบบให้คู่จาไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยเราคิดแบบนี้พ่อคิดแบบนี้นิวคิดแบบแบบนึงอะไรเงี้ยก็ต้องแบบแต่บ้านเราจะเป็นบ้านที่แบบสุมหัวคุยกันนะคะ
อืม
ก็คุยคุยอย่างงี้อ่ะแล้วก็จบอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็มันไม่ได้มีเรื่องอะไรต้องขัดแย้งทะเลาะอะไรกันมากมายเรื่องเงิน
เคลียร์กันตลอดใช่ไหม
เออก็เคลียร์กันให้จบ
ก็คือใช่เรื่องเงินทำงานได้เงินมาก็อ่ะเข้าบัญชีกลางไปให้ป้าเป็นคน manage
อ๋อให้ป้า manage
ใช่ค่ะ
เอ๊ะชุดว่ายน้ำนี่อะไร summer แซ่บนะ
Summer แซบค่ะใช่
โอ้
มีเฉพาะของผู้หญิงใช่ไหมฮะอันเนี้ย
โอ้แล้วเข้าไปดูนะกลัวหน้าท้องยื่นมากเลยชุดชุดเขา
เพราะของผู้หญิงค่ะ
เป็นบิกินี่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละชุดอ่ะ มันต้องหุ่นดีๆอ่ะ
ให้ทำแบบปิดท้องเหรอ
คือถ้าถ้าจะไม่ใช่
ไม่ต้องขนาดนั้นแหละ
คือถ้าจะใส่ชุดว่ายน้ำร้านเนี้ย
ชุดกระโปรงเหรอ
ต้องใส่สเตย์ก่อนนะ
แล้วปกติแต่ชุดว่ายน้ำมันก็ต้องรัดอยู่แล้วอะมันมีชุดว่ายน้ำแบบยืดๆอย่างนี้ด้วยเหรอ
มันต้องแบบ ก็ ใช่มันมีมันที่เป็นแบบกล้ามๆอ่ะเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามอ่ะติดติดพุงหน่อยอย่ามาแนบสิ
อ๋อมันอ๋อเป็นสปอร์ตเหมือนเป็นสปอร์ตหน่อยใช่ไหม
มันมีโบมีโบพุงโบข้างอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้นางแบบ นางเซ็กซี่อะของนางอ่ะ
แต่เข้าไปดูได้เพราะในไอจีของอุ้มอ่ะ
เออ
มันชุดออกกำลังเยอะแยะเลย
มีห่วงยางด้วยห่วงยางให้เช่าฮะ
ตอนนี้ค่ะ มีห่วงยางให้เช่าอะไร
เออนางทำ
โอ้ดีดี
อย่างเงี้ย
ถ้า
หลายอย่าง
ดีดี
หมายถึงว่าถ้าจะไปไปเกาะอย่างนี้มาเช่าไปก่อนเลย
เช่าห่วงยางได้ห่วงยางก็จะเป็นพวกแบบฟลา
นางให้เช่า
สวยๆ
มิงโก้เป็นแบบห่านเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออเพรทเซลงี้
เอาไว้ถ่ายรูป
อืม
เออ
ไอ้
สวยๆ
ถ่ายรูปใช่
pretzel น่าน่ารัก เคยเห็นอยู่
ค่ะ
อ่ามาถึงช่วงไอ้กี้ยี่แขกนะฮะคำถามของเราง่ายมากเลยถ้าเป็นอะไรก็ได้โลกยกเว้นมนุษย์จะเป็นอะไรเพราะอะไร
ได้ อ้าว
อ่า
เกือบ
จะเป็นอะไรเป็นแบคทีเรียเป็นยีสต์
เป็นนางเงือก
นางเงือก
นางอยากมีหางเหรอ
อยากว่ายน้ำอยากเป็นปลา
เป็นคนชอบ
แล้วเป็นนางเงือกที่จะต้องมีแฟนหรือไม่มีแฟน
ก็อยากมี
แน่
ก็หาให้หน่อยแนะนำให้หน่อย
เงือก เงือกกับงาก
ในงากในงากอะไรอย่างงี้นะฮะก็วันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยที่มา
เรียบร้อย
ค่ะ
พูดคุยในเรื่องราวส่วนตัวส่วนตัวนะฮะก็ขอบคุณน้องอุ้มด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณอุ้มมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
นี่ก่อนไปเรา
ค่ะ
ะ
มีของที่ระลึกจะมอบให้ด้วยเป็น gift set น่ารักน่ารักจาก Happy มามอบให้นะครับ
นี่
เมื่อซื้อสมาร์ทโฟนใหม่ต้องใช้คู่กับ
นี่ครับ
Happy นะครับ เล่นฟรี Facebook Line พร้อมโทรฟรีมากกว่าค่าเครื่องอีกจ้า
เอ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถือไว้ให้แล้วกัน
้ขอบคุณครับ
นี่เลยนะฮะ
ครับผม
และที่นี่ Snow Town Gateway เอกมัยมาว่างๆกันเล่นหิมะญี่ปุ่นได้ที่นี่อากาศเย็นหนาวเหมือนอยู่เป็นเอลซ่าเลย
ใช่ แล้วอาหารก็อร่อยอร่อย
อาหารดีมากอาหารสัปดาห์หน้าติดตามกันได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์เก้าโมงเช้าช่อง สาม เอส ดี กับรายการ
ปากว่ามือถือ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ กินแล้วอร่อยจริงพูดเลย
อันนั้นอันนั้นหันมาให้
เย
กิน
้
หน่อย
ไหมอะปกติเลือกมาอย่างนี้กินมา
อันนั้นใหญ่มาก
เอาพูด
อะไร
เจ๊เจ๊
หมดอายุไข
หิมะคาวบอยหิมะคาวบอย
ไก่ เราจะวันนี้ไงตายอยู่แล้ว
อย่าเลยบอก
แล้วถ้าถ้าอุ้ม
เมื่อเช้านะ Google รูปนะ
อะไร
ไม่ได้มองหน้าเลย
มองอะไร
มองแขน
อ่ะมองทุกอย่างนั่นแหละทานกันไม่ชวนแขกรับเชิญทานบ้างเหรอครับ
แขกรับเชิญ
แขก
อ่ะ
เพราะว่าแขกเขาดูแลคุณเขาไม่ทาน
อ๋อ
แขกแขกอยากทำอะไรแขกก็ทำเข้าใจไหมแขกอย่ามาเป็นภาระให้กับพวกเราฮะ
เชรม เดี๋ยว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  ไม่ใช่ว่าจะไปกดดันแขกอย่างนี้
โอเค โอเค
ครับผม